สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจานะคะจากช่อง jajanta ค่ะ วันนี้นะคะ จากคลิปที่แล้วจาไปแวะซื้ออาหารทะเลนะคะ จากตลาดประมงพื้นบ้านที่อ่างศิลา วันนี้ก็พามาดูคลิป บรรยากาศหาดบางแสนค่ะ สบายๆ นั่งปูเสื่อกินอาหารทะเลค่ะ พอดีวันที่จากับครอบครัวนะคะ มาที่หาดบางแสนก็คือเป็นวันจันทร์ก็คือ ฟังจากประกาศนะคะ ก็คือเป็นวันพักหาด วันพักหาดก็คือจะไม่มีเตียงผ้าใบนะคะ เก้าอี้ชายหาดนะคะ ให้เช่าแล้วก็ไม่มีอาหารขายนะคะ แล้วก็ไม่อนุญาตให้ทำอาหาร ที่ชายทะเลมีเตาปิ้ง แล้วก็ไม่อนุญาตให้มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ หรือว่า ดื่มแอลกอฮอล์
ชะบัวทำไรอ่ะบัว
นะคะ ตามชายหาดค่ะ
ทำไรอ่ะ
คนก็เลยจะไม่ค่อยมีนะคะคนน้อยมาก
บอกเพื่อนดิว่าหนูทำอะไร
แล้วก็ได้บรรยากาศสุดๆเลยค่ะ ก็มาซื้อเสื่อหน้าหาดนะคะ เตรียมอาหารทะเล
ชบาทำไรอ่ะ
นะคะ ปิ้งย่างอะไรมาให้เรียบร้อย ตำส้มตำกินสุดๆค่ะ แล้วก็เด็กๆชอบมากเลย เล่นทรายเล่นน้ำทะเลนะคะ เล่นมา พักใหญ่ๆ และยังไม่ยอมขึ้นเลยค่ะ
ประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงแล้วน่าจะได้แล้วเนี่ย แต่เขามีความสุขมากเลย ชอบไหม ชอบไหมลูก ชอบไหม ชอบเหรอ เป็นประสาทเลยเหรอ อ้าวคุณประสาทสูงเลยนะเนี่ยใส่ถุงเลยลูก เออ อ้าว เอา เดี๋ยวให้พี่บัวไปนอนตรงนู้นก่อนพี่บัวนอนไหม เดี๋ยวเอาพี่บัวนอนแล้วก็เอาให้พี่เอฟเอา ผมนั่งตักใส่ขาพี่บัวนั่งให้ลูก
เตะมันหนูไม่ตักเดี๋ยวให้บัวป้องกันไว้
อ่ะพี่บัวไปนั่งนู้นไป ป้าช่วย ไปนั่ง
จากับครอบครัวนะคะ ก็นอนพักค้าง1คืนนะคะ พักที่ Bird Hotel ค่ะ เป็นโรงแรมที่อยู่หัวหาดเลย หน้าหาดเลย มีอาหาร มีกาแฟค่ะ ให้ทานตอนเช้าก็ห้องก็โอเคอยู่นะคะ ก็เอาสะดวกอะค่ะ ก็ เช้าๆตื่นมาก็คือมาดูบรรยากาศของทะเลยามเช้านะคะ ก็มีความสุขไปอีกแบบค่ะ ได้พาครอบครัวมา เที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศ แล้วก็พาหลานๆมา เที่ยวทะเลนะคะ ก็มีความสุขค่ะ บรรยากาศ ดูบรรยากาศ เดี๋ยวไปลง YouTube นะ
บรรยากาศดี
ก่อนกลับบ้านนะคะ ก็พาหลานๆนะคะ แวะมาที่วัดแสนสุขนะคะ มาดูนรกสวรรค์ แล้วก็พามาไหว้พระนะคะ แล้วก็ ชิลๆก่อนกลับบ้านค่ะ ไม่ไกลมากจากหาดบางแสนนะคะ ขับรถแค่ 5 นาทีเองค่ะ
อันนี้เราอยู่ในแดนสวรรค์แล้วนะคะ อันนี้มีที่เลี้ยงอาหารที่ให้อาหาร ปลาด้วยเราซื้อขนมปังมาให้อาหารปลากันโอ้ย เพียบปลาสวาย ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวกระจายกระจายกันให้นะคะ
โหปลาเยอะอะ
เป็นสระใหญ่มากเลย
โอ้ยเยอะอะ อุ้ยปลาดุกอะ
โอ้ยปลาดุกไซส์ยักษ์มาก ตัวละเป็นกิโล มาเลยนะ อยากจะได้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง jajanta ด้วยค่ะ แล้วครั้งหน้าจาจะกลับมากับคลิปวิดีโอสนุกๆนะคะ มาให้เพื่อนๆอีกนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ